ตอนนี้ที่กำลังมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วต้องการยาแก้ปวดยาแก้อักเสบที่สกัดมาจากธรรมชาติเนี่ยนะฟังทางนี้ให้ดีเลย ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก RS Mall นะคะแล้วก็ผู้ใช้จริงเป็นคนดังอย่างคุณเจแนนเนี่ยวันนี้จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีชันยาสวัสดีตาค่ะ
สวัสดีครับพี่แนนครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
มาเจอกันอีกแล้ว
แหมจริงๆผลิตภัณฑ์ตัวใช่
ค่ะ
จริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่เลยนะพี่
ถูกต้อง
ค่ะ
ล่าสุดเลยแต่ว่าพี่ก็ไวมากไปคว้ามาลองมาเรียบร้อยแล้วได้ไงครับเนี่ย
ถูกต้อง คือต้องบอกว่าเป็นความโชคดีเพราะเราอยู่ RS มา 20 กว่าปีเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ว่ามีอะไรใหม่ๆมาปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้ลองนะคะ
ครับครับ
แต่ส่วนใหญ่สิ่งที่เขาส่งมาให้ลองนี่เหมาะกับช่วงวัยมาก
ค่ะ เนาะ
คือวัยเราใกล้จะเลข 5 นะคะ
วัยรุ่นอย่างเรา
อุ๊ย
วัยรุ่นอย่างเรา
อ่า
มีอาการปวดมีอาการแบบอ่อนเพลียสะสมเรื้อรังนอน
ค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยหลับตัวนี้ช่วยมากเดี๋ยวจะมาบอกว่าคืออะไรกันละกันแต่ต้องบอกว่าที่ได้ลองเนี่ยนะคะดีใจมากๆเพราะเนี่ยที่เอามาฝากคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพ
ครับ
ค่ะ
ได้มาตรฐานได้รับการรับรองจากอย.แล้วนะคะแล้วก็ผลิตโดย
ค่ะ
เวลยู กับ RS ของเราเนี่ยแหละบัอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยค่ะ
คร บ
ค่ะ
นี่
ที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตอาหารเสริมจากช่อดอกกัญชงตัวนี้
ครับผม
นี่
คือเป็น CBD จากพืชกัญชงนะคะแล้วก็มาอยู่ในรูปแบบของอาหารเสริมที่เมื่อกี้ชัญญาพูดที่ถูกเลยนะ
ค่ะ
อ่ะ
นะ
ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนยาแก้ปวดที่ได้จากธรรมชาติ
โอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจหนึ่งคืออ่ะผลิตโดย
้
RS เรามั่นใจแล้วเพราะ
ค่ะ
ครับผม
ว่าเฮียทานอันนี้
อ่
เ
เรื่องจริงนะคุณผู้ชม
า
ออ
เฮียทำเองทานเองเราเลยมั่นใจว่าเฮียทานทำไมเราจะไม่กล้าทาน
ครับ นั่นน่ะสิครับ
เนาะเออ
เราก็เลยลองทุกอย่างค่ะแล้วที่ตัวนี้เนี่ยเขาออกฤทธิ์เหมือนพวกยาแก้อักเสบ
อืม
ค่ะ
เวลาเราปวดข้อปวดเข่าปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยบรรเทาอาการนั้นแล้วก็ช่วยให้หลับสบายอันนี้ชอบมาก
อืม ได้
ดี
นอกจากตัวนี้จะมี CBD ที่สกัดจากช่อดอกกัญชงแล้วยังมีสารสกัดตัวอื่นๆมากมายที่ช่วยดูแลสุขภาพข้อเข่าและทำให้เราหลับสบายพอเราพักผ่อนเต็มที่เราก็สดชื่นกระฉับกระเฉงแล้วก็ fresh แบบนี้
ค่ะ ถูกต้อง
จริง energy
นั่นเอง
ค่ะ
มาเต็มเลยคือก่อนหน้านี้พี่นายมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเหรอครับ
ต้อง โอ้โหตาพี่เป็นคน
เออ
hyper ชัญญาจะรู้ <laughs> คือนี่ตื่นเช้ามากแล้วนอนดึกมากคือแบบไม่รู้
ครับ
energy มันล้นเหลือ
เออเออ
อ๋อ
ถึงเวลาจะนอนมันก็ไม่นอนตี 3ตี 4ยังดูซีรีส์อยู่เลยค่ะ
เออ
อ๋อ
คุณแต่ว่าปัญหาหลักๆที่เจอกับตัวเองคือเรื่องของปวดค่ะตา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขาชัญญาค่ะเพราะชอบวิ่งชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ปวดหลังปวดข้อปวดเข่าแล้วเผอิญเนี่ยน้องไปที่จัดรายการก่อนหน้ากันที่ครูเฟรนไฮ
อืม ครับ
เขาอะเลี้ยงลูกแฝดคิดดูนะเหมือนเราแบกถัง
ค่ะ เนาะอุ้มหนักมาก
ถุงข้าวสารไว้ 2ถุงเพราะลูกแฝด 2คนก็เกือบ 10
สองข้างตลอด
ค่ะ
โลทูก
เวลาใช
อืม่
ไปก็บ่นปวดหลังปวดอะไรแล้วไปบอกว่าไปเนี่ยลองทานตัวนี้ได้สัก 2-3 สัปดาห์เลยอาการปวดดีขึ้นพี่แนนล้องไหมพี่บอกเอามาเลยของฟรีพี่ชอบก็ลองเลยค่ะคุณค่ะก็เลย
โอ
ค่ะ
แบบเฮ้ยทานมาได้2สัปดาห์นี่อันดับแรกให้ดูก่อนเขาผลิตมาในเม็ด
เป็นไง เออ
softgel แบบนี้คุณผู้ชมค่ะทานง่ายและแค่วันละ1เม็ด
ครับผม
ค่ะ
เท่านั้น
อืม
ย้ำเลยค่ะว่าวันละ1เม็ดจะได้ปริมาณที่ร่างกายต้องการแล้วไม่ก่อให้เกิดอันตรายแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ผ่าน
ครับ
ค่ะ
อย.แล้วนะคะเนี่ยแนนก็ทานคือละเม็ด2
อา
ครับ
สัปดาห์คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปวิ่งอ่ะ10 กิโลแต่ก่อน10 กิโลต้องพักเดี๋ยวนี้10 กิโลต่อเนื่องได้ทุกวันทุกวัน
อ่ะ ชิลเลย
ไอ้ที่เราเคยปวดแบบนั่งก็โอยลุกก็โอยมันก็แบบดีขึ้นม
โอ้โฮ เออๆหายแล้วนะ
โอ
ากๆชัญญาแล้วนั่งจัด
้
เออ
รายการนานๆแต่ก่อนต้องใส่เข็มขัดคาดเพราะปวดหลังตอนนี้ไม่
อ๋อ
เออๆๆ
ต้องแล้วแล้วหลังตรงแนวแบบว่ารู้สึกแบบ
ค่ะ
happy กระฉับกระเฉง
ครับ
นะ
1อาการปวดบรรเทากับ2 เนี่ยช่วยให้หลับสบายหลับสนิทตื่นมาก็สดชื่นนี่นอนไป 4-5 ชั่วโมงนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
หลับสนิทมันก็เหมือนเราได้
เฟรชมาก
recharge แหละ
อ๋
ค่ะนี่
ดีมากเลยตัวนี้
ดีอย่างนี้นี่เองนะ
นะคะโอ้โหน่า
ค่ะ
ครับ
สนใจแก้ปวดแก้อักเสบจากธรรมชาติ แล้วก็ตอนนี้ได้รับความนิยมมากด้วย ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะ CBD เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้หลายคนสงสัยว่ามันปลูกเองได้ไหมและทานสดได้หรือเปล่า
ค่ะ โหตาชัญญาอ่านข่าวทุกวันน่าจะรู้
เออ เนาะไม่ควรนะ
ครับ
อันตรายมากคุณผู้ชมเพราะเราไม่รู้ว่าสารสกัดหรือว่าสารที่ได้จากสิ่งเหล่านั้นอันดับแรกก่อนเลยถ้าเกิดว่าไปปลูกเนี่ย
อ๋ อ ปริมาณเท่าไหร่อะกะไม่ถูก
ถูกต้องกะไม่ถูกแล้วว่าเราอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยในตัวกัญชากัญชงนะมันจะมีสารทั้ง THC แล้วก็ CBD ซึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าเราทานผิดเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดการมึนเมาอาการแพ้ขื่นใส่อาเจียนหายใจแบบไม่สะดวกหรือบางคนเสียชีวิตเหมือนในข่าว
อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น CBD นะคะที่ได้รับมาตรฐานและได้รับการรับรองนะคะทั้งมาตรฐานการผลิตจาก GHP แล้วก็ได้รับการรับรองการผลิตจากอย.แล้วเพราะ
ครับผม
ค่ะ
ฉะนั้นเรามั่นใจว่าเป็นสารสกัดที่ปลอดภัยใส่ในปริมาณที่ไม่เกินที่เขากำหนด
อ่า ครับผม
แล้วทานแล้วจะก่อให้เกิดประโยชน์ไม่เกิดโทษนะจ๊ะ
อ่
ค่ะ
ค่ะ
าทีนี้สุขภาพข้อเข่าก็ดีทุกอย่างก็ดีไปหมด
นี่ที่สำคัญเนี่ย
ถูกอ่ะนอกเหนือจาก
เลย
ตัวเนี้ย
เขาคุณสมบัติเขาจะดีจะบอกว่าสารสกัดเขานะคะหลักๆเลยนะคะเป็นสารสกัดที่มีสรรพคุณที่แบบช่วยเรื่องของสุขภาพข้อเข่าแล้วก็แก้อาการปวดตัวที่พิเศษ
ใช่
ครับ
มากๆคือตัวคริลออยล์
คริลออยล์
คริลออยล์เหรอ
คริลออยล์ก็เปรียบเสมือนอาแปลง่ายๆเป็นแบบว่าสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้มาจากแหล่งธรรมชาติมากๆนะคะก็เป็นจากมหาสมุทรแอนตาร์กติกนะคะเป็นลิขสิทธิ์แท้ๆจากประเทศนอร์เวย์
อ๋อนี่ ครับ อ๋อ
คริลออยล์เขาจะมีกรดไขมันที่ดีนะคะก็สรรพคุณของเขาช่วยลดการอักเสบช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยซ่อมแซมเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ดูแลข้อต่ออันที่ชอบคือเพิ่มคอลลาเจน
ค่ะ
อุ้ยดีจัง
นี่
เพราะฉะนั้นมันจะช่วยส่งเสริมการเคลื่อนไหวของ
เลยอ่ะ อ๋อ
เออเออเออ
เราเราก็จะ
ครับผม
เออ
ลดอาการปวดลดอาการอักเสบนั่นเองนะคะนอกจากตัวนี้ก็จะมีอื่นๆเนี่ยทุกคนรู้
ค่ะ
flaxseed ก็มีไขมันดี
เรียบเลย
ขมิ้นก็ลดการอักเสบนะคะมีน้ำมันงาขี้ม้อนยังมีอีกเยอะแยะอะโวคาโดอะไรพวกนี้
ครับ อ๋อ
เต็มเลย
ทั้งหมดเอามารวมตัวกันเป็นสารสกัดที่พิเศษมากๆนะคะทานแล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องของข้อเข่าการปวดการอักเสบและช่วยให้คุณหลับสบาย